สวัสดีครับแม่บัวสอนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่บัวสอนสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะ
แม่บัวสอนครับพ่อเทือง
ต้อง ต้องให้บ่าวแอมเปิดก่อนครับเพราะพอเที่ยงบ่ฮู้จักชื่อเพิ่นเนาะครับผมเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ คุณแม่บัวสอนนี่เพิ่นก็เป็นหมอเป็นอาจารย์ผู้หนึ่งเด้ครับ
แม่นบ่
ครับยังเทื่อเพิ่นก็นั่งสมาธิ
จ้ะ
ครับนั่งสมาธิ
นั่งเช้านั่งแลงน่ะค่ะ
นั่งเช้านั่งแลงเลย
จ้ะ
อื
ตื่นขึ้นมา
ก่อน
ม
ก็นั่ง
จ้ะ ก่อนจะนอนก็นั่ง
ตอน ตอนก่อนจะนอนก็นั่งอีก
จ้ะ
อืม
ครับนี่ล่ะ ซึ่งว่าเพิ่นถือเลขดูครับ
อ๋อนี่ไม่
นี่ล่ะเพิ่นอยู่ในศีลใน
บ่
เสียงเนาะ
ธรรมครับ
บ่ แม่บ่ได้ถือดอก แต่ว่าแม่เป็นผู้เดียว
เป็นผู้เป็นผู้เดียวเป็นผู้ให้
โอ้เป็นผู้ผู้
เป็นผู้บอกนะ เป็นผู้
อืม
บอก
เดียว
เป็นสะพานบุญ
ลูกบอกหลาน เอฟซี
จ้ะ
เนาะครับ
เป็นสะพานบุญให้หลายๆคนหลายๆท่านมีโชคมีลาภ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นี่ก็อีกคนหนึ่งครับผม เอฟ ซี นี่ก็ดีใจไปโลดครับผมแม่บัวสอนเพิ่นก็จะเป็นสะพานบุญเอาตัวเลขสามตัวเด็ดๆละแบ่งปันให้พี่ให้น้องเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพอเที่ยง
เว้า เว้าเว้าง่ายง่ายเป็นสายบุญน่ะค่ะ
สายบุญนาน
ครับ
จ้ะ
โอ้ยสุดยอดเลยครับ มาย่ามใดบ่ผิดหวังครับ
เป็น
จ้ะ
เป็นความฝันบ่แม่หรือเป็น
จ้ะ มันเป็นแบบว่า เป็นความฝัน ฝันว่าเขาเอาของมาให้น่ะค่ะ
อ
อืมงวดวัน
ม
เขาเอา
ที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ไผเอาของมาให้เว้ารายละเอียดสู่ฟังหน่อยครับ
แต่ก็เห็นคลับคล้ายคลับคลาเป็นผู้ชายจ้ะ เอาของมาให้
เป็นผู้ชาย
จ้ะ เพิ่นเอา เอากุ้งหั้นนะค่ะ เอามาให้
เอากุ้งมาให้
จ้ะ ย้านมันเป็นออกเลขกุ้งบ่จัก
เดี๋ยวผู้ชายลักษณะได้ครับนี่ผู้ชายนี่
ลักษณะบ่ หน้าตาดีจ้ะ
หน้าตาดี
คนมีอายุบ่ครับ
มีอยู่ค่ะ มีอายุอยู่
แต่ว่าเป็นคนในหมู่บ้านเฮาบ่หรือหรือว่าคนบ่คุ้นหน้าเลย
บ่ บ่คุ้นหน้าต่างถิ่นจ้ะ
อืมคนต่างถิ่น
เบิ่งจั่งหนึ่งก็อยากคล้ายคล้ายคือเป็นพระเป็นเจ้าไปจั่งซั้นนะ
ห้วย
อ๋
จั่งซั้นนะ
พระบ่ครับนี่
อ
จ้ะ จ้ะ เป็นพระเป็นเจ้าไปจั่งซั้นนะ แต่แต่ว่าก็คือ
จังจังได
คือแม่ฝันจั่งซี้เนาะ แม่ไปพ้อเพิ่น <laughs> คือในมื้อนี้
ครับ
ความฝันของเพิ่นก็ตรงกับของแม่คือกัน ความฝันของพระน่ะตรงกับของแม่คือกัน เพิ่นฝันว่าเขาเอาของมาให้ก็เป็นกุ้งคือกัน ของแม่ก็กุ้ง แต่ว่าเพิ่นแปลออกมาแล้ว ของเพิ่นน่ะ เพิ่นว่ากุ้งน้ำเก้า
อืม
ทางนี้ว่าเอาน้ำสัตว์
น้ำสัตว์
สัตว์กุ้ง
โอ้มันมันมันจะมีอย่าง
มันมีมี มีเลขสัตว์
มันอ๋อครับผม
เพิ่นว่าคัน คันให้โชคนี่สิได้ฝันเห็นสัตว์นะ
อืม
โบราณเพิ่นกล่าวไว้
ครับ
จ้ะ มันสิเป็นสัตว์มาให้จ้ะ
เป็น เป็นจั่งใดครับจั่งว่าเพิ่นเพิ่นได้แปลมาแล้ว
เพิ่นแปลมาแล้วเพิ่นว่า
อยู่อยู่ในความฝันนั่นพ้อกันก็ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ฝันเห็นกุ้งคือกันจั่งซี้บ่ครับอ๋อ
จ้ะจ้ะ ฝันเห็นกุ้ง
อืม
กุ้งเพิ่นว่าน้ำเก้าเพิ่นว่า
ครับน้ำเก่า
จ้ะ
มันก็แม่นอยู่เดะกุ้งเก่า
กุ้งเก้าเพิ่นว่าพระนี่ก็สิน้ำเจ็ด
ครับน้ำเจ็ด
จ้ะ
น้ำเจ็ดน้ำแปด
เพราะมันเป็นอาจารย์นี่เพิ่นเป็นอาจารย์
เป็นเป็นอาจารย์บ่ครับฝันเกี่ยวนี่
จ้าจ้าเป็นอาจารย์อาจารย์ก็เจ็ดอยู่แล้วเนาะ
อืม ครับ
โอ้เป็นเจ้าอาวาสบ่เป็นพระ
บ่เป็นอันนี้ละรองเจ้าอาวาสนี่ละ
โอ้เป็นรองเจ้าอาวาส
เออคันสิแต่งตั้งเพิ่นเพิ่นก็บ่ทันได้สอบนะ <laughs> เพิ่นก็เป็นผู้ครอบคุมวัดภูนะเพิ่นถูก
โอ้ครับผม
อืม
เรื่อยเด้อค่ะจนได้ซื้องัวพุ่น
บ่
โตของเพิ่นเองนะ
โอ้ครับ
จนได้
ตอนนี้เพิ่นก็ยังอยู่อยู่มีชีวิตอยู่
อยู่จ้ะมีชีวิตอยู่
โอ้ที่บอกอยู่นี่พระพระองค์นี่มีมีชีวิตอีหลีมีเป็นตัวตนอีหลี
มีชีวิตอีหลีก็อยู่บ้านเฮานี่เพิ่นประจำอยู่บ้านเฮานี่
อื ม
เพิ่นประจำวัดภูนะมันมีสองวัดอยู่นี่เพิ่นมาตั้งนะ
ครับโอ้พอเที่ยง
หลวงตาหลวงตาเพิ่นมาตั้ง
พอเที่ยงเข้าใจคิดว่าเป็นพระที่บ่ฮู้จักแล้วคือว่า
บ่
ต่างคนต่างไปฝันในความฝันซั่นดอก
เออ บ่เพิ่นก็ฝันคือกันทางนี้ก็ฝันได้ไปปะทะกันนั่น
อ๋อ
ความ
นะจ้ะ
ครับ
ฝันตรงกันเลยพ่อเทือง
จ้า
ความ
โอ
ฝันตรงกัน
ฝันตรง้กันเอา
ยสุดยอด
เพิ่นก็ฝันว่าได้กุ้งนะทางนี้ก็ฝันว่าเขาเอาของมาให้คือกัน
เข้าใจเนาะเอฟซี ครับ
มันตรงกันแต่แต่ว่าทางนี้คันฝันนั่นสิเอาเลขนามสัตว์นะ
ครับผม
เพิ่นนั่นเอานามแปลนะ
อืม
เพิ่นแปลออกมาให้ไม่ออกนะ
เอาเอาเอาของเอาของพระอาจารย์ก่อนน้ำแปลของพระอาจารย์ก่อนครับ
จ้า
เพิ่นแปลให้ตัวใดครับแม่
ตัวใด
เพิ่นแปลให้เก้าเจ็ดจ้ะ
เก้าเจ็ด
จ้ะให้เก้าเจ็ด
อาจารย์วัดภูเนาะครับเนาะ
จ้าวัดภูแต่เพิ่นก็
เก้าเจ็ด
ไปประจำวัดภูแล้วเพิ่นก็ลงมาบิณฑบาตในบ้านนะจ้ะ
อื
ครับครับ
ม
บัดนี้สามตัวเพิ่นแปลให้ตัวไหนครับ
สามตัวนี่บ่เพิ่นบอกแต่สองตัวนะจ้ะ
โอ้เพิ่นบอกแต่สองตัวครับ
จ้า
นี่ของคุณแม่บัวสอนบอกมีสามตัว
ย่านย่านมีสามตัวอยู่คันเอาน้ำกุ้งนะ
ครับ
เอาสามตัวเลยครับคุณแม่บัวสอนบอก เอฟ ซี เลยครับตัวไหนครับ
สามตัว
เอาสองตัวก่อนครับเนาะพ่อเทืองเนาะ
เอาสองตัวเอาสองตัว
เอาสองตัวก่อนครับ
เอาสองตัวก็ได้
สองตัวก็สิแยกออกจากสามตัวคือเก่านั่นล่ะอ้าวเอา
ก็แล้วแต่
เอาเอาเลยครับ
กุ้งกุ้งก็น้ำเก่าอยู่แล้วเหรอ
จังไดก็ได้ครับ
ครับกุ้งกับเก้า
ครับผม
จ้ะคันจะเอาน้ำกุ้งนั่นกุ้งก็เก้าเก้าเจ็ดหนึ่งค่ะ
ครับ
เก้าเจ็ดหนึ่ง
แสดงว่าน้ำน้ำของกุ้งนี่ในเขาเอิ้นหนังสืออีหยังก่อนคุณแม่
หนังสือ
ทำนายฝัน
จ้ะ
อ๋อ
หนึ่งทำนายฝันหนึ่งทำนายอันเด็กประจำวันนั่นนะจ้ะ
อื มมันสิเป็นมันสิเป็นเจ็ดหนึ่งแม่นบ่แม่
เด็กประจำวันประจำปี จ้ะกินเจ็ดหนึ่งเด็กกุ้งเจ็ดหนึ่งกับ
คือ อ๋อ
สามหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งกับสามหนึ่ง
จ้ะ
ถ้าถ้าฝันเห็นกุ้ง
สามหนึ่ง จ้ะ
สามหนึ่งนั่น
แต่แม่นี่ส่วนมากแม่ค่ะแม่ฝันเห็นกุ้งแม่สิไปเบิ่งหนังสือ
แถมด้วยนะ
ตำแมนแมน
ทำนายฝัน แม่จะบ่แปลคือจังครูบาอาจารย์เพิ่นแปล
บ่นังเทื่อก็แปลถือค่ะ
อืมครับผม
นังเทื่อก็น้ำแปลคันเพิ่นคันฝันเห็นพระธุดงค์จังซี่เพิ่นสิบอกเป็นปัญหานะ
ครับ
น้ำไปเป็นเดือนจังซี่เพิ่นบอกแม่แม่ก็แปลเอา
อืม
หมู่จนถือกหย่อนได้สามตัวพอเสี่ยวได้สามตัวได้สองตัวเพิ่นจนเอาเขามาให้แม่
เพิ่นว่าอีหยังก็แม่
น้ำไปเป็นเดือนพระธุดงค์เพิ่นลงมาบอกแม่จังซี่
น้ำไปเป็นเดือน
อ่ะคันลูกแปลสิว่าจังใด
โอ้
น้ำ
แม่แปลได้เบิดสามเลย
น้ำกับหนึ่งนะครับ
น้ำ
จ้ะถูกต้องแล้วค่ะ
เดือนหนึ่งกับสามสิบมื้อ
โมแมนจ้ะ
โอ้เนี่ยอะไรอีกครับแบบนี้
เดือนเป็นศูนย์ค่ะ
โอ้เดือนศูนย์บ่ครับ
จ้ะเป็นแปดจ้ะ
โอ
ครับ
หนึ่งแปด้ศูนย์จ้ะ
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดศูนย์โอ
จ้ะ
้
ออกเบิดสามเลย
โอ
โอ้ ครับผม
้
ได้ทั้งล่างทั้งบนจ้ะ
ที่ผ่านมา อืม
แสดงว่าแม่แม่เราเป็นคนที่ฝันแล้วก็แปลได้
ครับ
จ้ะแปล
เอา
แปลตรงนำ
ได้จ้ะ
บาดนี้เอาสองตัวเบิ่งครับคุณแม่ตัวใด
สองสองโต
ครับ
สองโตกับสามสามหนึ่งจ้ะ
โอ้ สามหนึ่ง
จ้ะ
สามหนึ่งครับ
เก้าเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งครับผมเก้าเจ็ด
มีเท่านั้นล่ะ
เก้าเจ็ดนี่ตัดมันก็เข้ากันกับของพระอาจารย์เลย
มีเท่านี้
จ้ะจังว่าไข่เคียงกันนะคะ
ครับ แม่เนาะ
หมุนเอาอยู่ในหันนะคะ
อืม
บาดนี้เลขอัน ภาวนานั่งสมาธินี่เห็นเห็นหยังแหน่ครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
ตัวนี้บ่
ตอนที่เรา สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธินี่ครับ
อ๋อ
เห็นหยังแหน่ครับสิ่งลี้ลับนี่ครับ
มันสิเห็นแบบว่าเป็นแจ้งๆไปแล้วก็เป็นเหลืองๆ เป็นเหลืองๆแจ้งๆแบบว่าเป็นหูพระนั่งอยู่นะ
โอ้เป็นรูปพระเลย
พระประธานจ้ะ
ครับ
คันคันนั่งกลางเว้นจังซี่ จังซี่ล่ะนี่นั่งช่วงเช้าหรือช่วงไปนำแม่ชีเนาะเพิ่นพาไปเที่ยวนะ
ครับ
ไปนั่งมันสิเห็น พวกประเภทอัน เป็นแบบคือสายรุ้งนะเจ็ด
โอ้สายรุ้ง
จ้ะเป็นเจ็ดสีจ้ะ
ครับ
สีสีสีแนมเห็นอย่างสั่นต่อมาวันนี้
เอายกให้
ต่ออีกบ่ครับนี่
ฮะ
ต่อมาแนวไหนอีก
<laughs> ต่อต่อ
ต่อยกตัวเลขดีกว่าเนาะครับเนาะพอเทืองเนาะ
เอาตัวเลขนี่ละมันยาวเราเอฟซีมันสิ
ครับผมให้พอเทืองมาครับ
เอาเอาเอาเท่านี้ล่ะค่ะ
ว่าให้ กะข้าจะฟังแต่เพื่อนเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะนี่ครับผม
จ้าจ้า จบแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ตัวเลขของคุณแม่แม่หยังก็
บัวสอนครับ
แม่บัวสอนครับผมเพิ่นก็เป็นคนที่ว่าอยู่ในศีลจิตในธรรมเนาะครับผมเนาะ
ครับ
จ้า
เพิ่นก็จะมี นั่งสมาธิถึงว่าจะมีโชคมีลาภอยู่เรื่อยครับผมท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเพิ่นฝันว่าเห็นกุ้งฝันเห็นกุ้งนี่ยังครูบาก็มาฝันตรงกันเป๊ะกับคุณแม่บัวสอนเลย
จ้า จ้า
เพิ่นก็แปลให้เป็นเก้าเจ็ดคุณแม่บัวสอนก็บอกว่าเก้าเจ็ดหนึ่งเด้อว่าซั่นกับสามหนึ่งนี่เลขกุ้งอายุคุณแม่ก็หกสิบปีเนาะไผมาก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองบ่มาก็ให้หมุนเลนตัดเลนเอาครับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหรือว่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะครับผมเนาะอ้าวสุดท้ายนี่ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมได้ถือเลขสามตัวตรงๆกับคุณแม่บัวสอนครับผมเก้าเจ็ดหนึ่งเป๊ะๆคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่เด้อครับท่านผู้ชมผู้เที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีพึ่งน้องช้างขอบคุณคุณแม่บัวสอนครับขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
สีเผิงน้องสร้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคือจังที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าถ่ายไป สองปู่รอด นะวัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา